ดวงชะตาด้านความรักประจำวันนี้นะคะ และคำทำนายนี้เป็นคำทำนายของท่านที่เกิดวันอาทิตย์ ใครที่เกิดวันอาทิตย์อธิษฐานเลยค่ะ เรื่องความรักที่ปรารถนาให้เกิดขึ้นในวันนี้ และพิมพ์ตัวเลขที่คุณต้องการ หมายเลข1คือดวงความรักคุณ หมายเลข2คือดวงความรักคุณ อาจารย์ขออนุญาตตั้งจิตอธิษฐานถึงคุณนะคะ และเดี๋ยวอาจารย์จะเลือกไพ่ Jitdermtae เพื่อทำนายดวงความรักประจำวันนี้ค่ะ ดวงความรักประจำวันนี้วันอาทิตย์ที่เลือกหมายเลข1ได้ใบนี้ค่ะนะใบนี้นะใบเลข1หมายเลข2ค่ะวันอาทิตย์ได้ใบนี้ค่ะ เรามาดูกันค่ะที่ทางความรักเป็นอย่างไร ดวงความรักคนเกิดวันอาทิตย์หมายเลข1คุณได้ข้อความว่าเศรษฐีนีนั่นหมายถึงว่าวันนี้นะคะสถานการณ์ทั่วๆไปในเรื่องของความรักคนมีคู่หรือมีครอบครัว จะมีข่าวดีบางอย่างเกิดขึ้นในความสัมพันธ์ มีเรื่องดีๆบางอย่างเกิดขึ้นในครอบครัว หรือมีความมั่นคงเติบโตความสัมพันธ์ก้าวหน้า เป็นเรื่องดีๆ เป็นสิ่งที่รอคอย เป็นสิ่งที่คุณปรับคุณจูนแล้วมันมีทิศทางไปต่อ หรือเป็นลักษณะของการส่งเสริมบางอย่างซึ่งกันและกันกับคนรักหรือคู่ครองในครอบครัว ช่วยเหลือเกื้อหนุนกัน ช่วยเหลือกันอุปถัมภ์กันเรียกได้ว่าเป็นความสำเร็จเป็นความเติบโตของครอบครัวก้าวหน้าของความสัมพันธ์ค่ะ ก็อยู่ในเกณฑ์ที่ดี โดยเฉพาะ ด้านการเงินนะคะ มีความมั่นคงเพิ่มมากขึ้นหรือมีโชคดีๆอะไรบางอย่างเกิดขึ้นในครอบครัวค่ะ คนโสดนะคะ พบใครบางคนที่ดูมีความใส่ใจเราห่วงใยเรา และต้องการเข้ามา support ดูแลอุปถัมภ์เรา โดยเฉพาะการดูแลด้านการเงิน ก็เรียกได้ว่าเปิดใจที่จะเรียนรู้และก็พัฒนาศึกษาดูใจกันได้นะคะ เพราะมันเป็นวันหนึ่งที่คุณจะได้พบใครบางคนที่ถูกอกถูกใจแล้วก็เข้ามาดูแลคุณในทุกๆด้านค่ะ ท่านที่เลือกหมายเลข2คนวันอาทิตย์ค่ะ คุณได้ข้อความว่านะคะวนกลับอีกครั้งนั่นหมายถึงว่าสถานการณ์ต่างๆในเรื่องของความรักของคุณในวันนี้ค่ะ คนมีคู่หรือมีครอบครัวนะคะ ถ้าคุณได้ไพ่ใบนี้บอกเลยค่ะว่าเหตุการณ์โดยรวมทั่วไปเนี่ยมันจึงเหมือนเป็นช่วงการปรับความเข้าใจอะค่ะ หากว่าคุณมีอะไรก่อนหน้านี้ที่อึดอัดใจกันไม่เข้าใจกัน มีทะเลาะเบาะแว้งกันหรือพูดกันแล้วเข้าใจกันคนละเรื่องอย่างเงี้ยค่ะ หรือมีเรื่องที่มันอะไรบางอย่างเกาะกินใจกันอยู่ แล้วจูนกันไม่ลงตัวสักทีวันนี้ค่ะการวนกลับอีกครั้งคือให้พูดคุยกันอีกครั้งหนึ่งค่ะกับเรื่องต่างๆ ที่เรายังไม่ได้ข้อสรุป ปรับความเข้าใจกันค่ะ เพื่อหาทางออกหาทางแก้ไขหาทางไปต่อในความสัมพันธ์ในแบบที่คุณทั้งสองคนนั้นต้องการนะคะ วันนี้จะเป็นวันที่ดีสำหรับคุณค่ะ คนโสดล่ะคะ ไม่ได้ว่าคนโสดเนี่ยมันเหมือนกับว่าจะได้พบรักกับคนเดิมๆหรือคนรักเก่าวนกลับมา หรือถ้าไม่ใช่คนรักเก่าก็อาจจะหมายถึงคนนี้คนที่คุณเคยรู้จักในวัยเด็ก หรือเป็นคนที่คุณเคยรู้จักในอดีตเป็นเพื่อนเก่า ไปเจอในสถานที่เดิมๆที่เคยรู้จัก ทุกอย่างมันวนกลับมาอีกครั้งหนึ่งและครั้งนี้ค่ะจะมีการปรับการเปลี่ยนให้ลงตัวมากที่สุด ก็อยู่ในเกณฑ์ที่ดีในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะคะสำหรับคนโสดค่ะเรียกได้ว่าที่ทางความรักคนวันอาทิตย์อยู่ในเกณฑ์ที่ดีทั้งคู่เลยนะคะ ก็ฝากในเรื่องของการกดไลค์กดแชร์ค่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้อาจารย์จะมาอัปเดตดวงความรักให้คุณใหม่ ฝากในเรื่องของการดูดวงส่วนตัวผ่านใจไพ่ Jitdermtae นะคะ เจาะดูในเรื่องของมุมมองต่างๆ ใช้ไพ่ Jitdermtae เพื่อไขความลับอะไรบางอย่างที่ติดอยู่ในใจคุณนะคะ และท่านที่สนใจมีไพ่ Jitdermtae ไว้ครอบครอง เพื่อที่ว่าคุณจะได้หาทางออกหาทางแก้ไขด้วยตัวคุณเองในทุกๆเรื่องในทุกๆวัน เปิดได้บ่อยครั้งที่ใจต้องการค่ะ คือไม่จำเป็นต้องมีเพื่อเป็นหมอดูนะคะ แต่เรามีเพื่อหาคำตอบอะไรบางอย่างด้วยตัวเอง สามารถที่จะมีไว้ครอบครองได้เสมือนเป็นคู่มือประจำบ้านของคุณนะคะ ใช้ได้ทุกคนทุกเพศทุกวัยนะคะ ใครสนใจมีไว้ครอบครองก็สอบถามมาได้ที่ช่องทางต่างๆ ใต้คลิปนี้ค่ะสำหรับวันนี้เดี๋ยวจะขอตัวไปก่อนพรุ่งนี้เรากลับมาพบกันใหม่นะคะสำหรับดวงความรักของคุณจะเป็นเช่นไรพรุ่งนี้พบกันค่ะ สวัสดีค่ะ